สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเลยครับวันนี้ครับ มาพบกับสุดยอดนางฟ้าคันนี้ครับผม เชฟโรเลตครูซครับ นางฟ้าราคาเบาๆครับ คันนี้วิ่งมาแค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลครับผม ว้าวๆครับ วิ่งน้อยมากครับ เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลครับ สวยสดใสกิ๊บๆครับผม สีสันสวยมากเลยนะครับ รถมีเสน่ห์สุดๆครับผม ภายในก็สดครับ รถสภาพนางฟ้าหายากครับ คันนี้ครับบอกเลยครับ หนึ่งในร้อยคันจะหาแบบนี้ได้หรือเปล่าครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ perfect ทุกอย่างครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่มีปัญหาแรงสิ้นนะครับผม รถสวยพร้อมใช้ทันทีครับ ท่านใดมองหาอยู่ครับ รถสวยราคาเบาๆครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดตามชมครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ ไลน์ แอปพลิเคชันครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับครับแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับ สภาพสวยพร้อมใช้เอาไปใช้งานได้เลยครับ และเรามีบริการ Delivery ด้วยครับผม จัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ และเรายังรับซื้อนะครับ รถบ้านสภาพดีครับ ทุกรุ่นทุกคันทุกราคาครับ เก๋งกระบะญี่ปุ่นยุโรปครับ ท่านใดมีรถต้องการขายหรือมีคนรู้จักพี่น้อง เพื่อนๆต้องการขายติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ เรามีคำแนะนำให้ด้วยครับผม โอเคครับมาเลยครับ มาเจอกับนางฟ้าหายากคันนี้ครับ เรียกได้ว่าสภาพหนึ่งในร้อยก็ว่าได้ครับผมสวยจัดจริงๆเลยครับคันนี้ครับ เป็น Chevrolet Cruze ครับผม นี่ครับ หนึ่งจุดแปด แอล เอส ครับ ปี สองพันสิบสอง ครับ หรือ สองห้าห้าห้า ครับ สวยมากๆครับ สวยจัดโดนใจจริงๆครับผม สีสันสวยมากเลยครับ เงาวับครับ เทาเมทัลลิกครับ หรือเทาไทเทเนียมครับ นี่เทาเข้มๆครับ สวยจัดครับ สีนี้ชอบมากๆเลยนะฮะ โดยส่วนตัวของผมนะฮะ ชอบมากๆครับ เป็นรถที่มีเสน่ห์สุดๆเลยครับ การขับขี่ยอดเยี่ยม perfect ทุกอย่างเลยนะครับ คันนี้ครับ ขับดีขับมันมากๆครับผม เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีครับ สวยงามจริงๆเลยครับ ไมล์น้อยครับ วิ่งมาแค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลครับ ว้าวๆครับ ไมล์สวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ body ฮะ ดูฮะ สีสันสวยๆแบบนี้ครับ สวยกริบเงาวับ สวยจัดเลยครับ นี่ สวยมากๆเลยนะครับ สีสันสวยครับผม นี่ งามเลยนะครับ นี่สีนี้มีเสน่ห์สุดๆครับ ตัวถังนะครับ บอดี้เดิมบางสนิททั้งคันครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ นี่ครับ ห้องโถงห้องท้ายด้านท้ายมุมมองสวยงามฮะ เส้นสายไฟทุกอย่างงามจริงครับผม ไม่มีชนอย่างแน่นอนครับ รถชนเราไม่เอามาขายนะครับ รถอุบัติเหตุไม่เอามาขายแน่นอนนะครับ อุดรรถบ้านนี่การันตีสภาพเลยนะครับผม ว้าวๆเลยนะครับ สีสันสวยจัดเงาวับครับผม สภาพสีผมว่าไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ น่าจะไปได้ถึง เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เงาวับไม่มีด้านเลยนะครับผม แลกเกอร์ไม่มีตายครับ นี่ครับ ดูสวยทุกมุมมองจริงๆครับ สภาพสงสภาพสีครับ ดูเลยนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ นี่ครับ ชมเลยนะครับ สภาพยางนะครับ นี่ครับ ยางสวยๆเลยนะครับผม ดอกสวยเลยครับ ปี สองพันสิบเก้า ครับ รถวิ่งน้อยครับ ดูฮะ ดอกยงดอกยางใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สวยเลยฮะ ยางใช้ได้อีกยาวเลยครับผม แม็กมาเดิมๆครับ นี่ครับ แม็กเชฟโรเลตมาคู่ตัวแบบนี้ครับ รถสวยใสเดิมๆครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมครับ สวยจัดจริงๆฮะ นี่ดูเลยนะครับ ทุกมุมเลยครับ มีเสน่ห์โคตรๆครับ และการขับขี่บอกเลยครับ ยอดเยี่ยมสุดๆครับ ในราคาเบาๆฮะ ราคาแบบนี้แสนกว่าบาทครับ หารถที่เป็นทรงนี้สภาพนี้หาไม่ได้ง่ายแน่นอนนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันต่อเลยครับ สวยจริงๆครับ เชิญครับ มาชมความงดงามในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับ นี่ครับ หาที่ร่มๆนะฮะ ถ่ายภายในกันนิดนึงฮะ ภาพจะได้สวยคมชัดนะฮะ ออกมาชัดเจนครับผม นี่ครับ สวยจัดจริงๆเลยนะครับ นางฟ้าหนึ่งในร้อยคันนี้ครับ ชมเลยฮะ ภายนงภายในครับ มาดูเลขไมล์กันครับผม เลขไมล์วิ่งมาเพียง เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลครับ นี่ครับ ว้าวๆเลยครับ ไมล์สวยๆเลยนะครับ ผมไมล์แท้เลยนะฮะ นี่ครับ เจ้าของนี่ดูแลดีครับ ใช้งานมา ถือว่าใช้มาน้อยมากครับ ใช้มาไม่หนักเลยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ นี่ครับ ควบคุมเครื่องส่งเครื่องเสียงได้ครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะครับผม ภายในสวยจริงๆครับ ชมเลยครับ แผงประตูนี่ครับ ดูฮะ สดๆครับ แผงสวิตช์นี่ครับ ดูเลยครับผม นี่ เบาะหนังสีดำอย่างเท่เลยนะครับ ดูครับ เบาะนี่เด้งๆเลยนะครับ ผมไม่มียุบเลยนะครับ นี่ครับ สวยสะอาดมากครับ นี่ครับ งามๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ดูฮะ ว้าวๆจริงครับ สภาพแบบนี้ครับ ชมนะฮะ สวยมากครับ ดูดีนะฮะ ดูแนวสปอร์ตสปอร์ตครับผม นี่ครับ ใช้โทนเทาดำนะครับ สวยงามมากนะฮะ ไม่มีโทรมครับ รับรองครับ สะอาดมากเลยนะครับรถคันนี้ครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ แอร์นี่เย็นฉ่ำนะฮะ น้ำแอร์ระบายดีมากเลยนะครับ นี่ครับ ประตูหนักแน่นมากครับ ฟังเสียงได้เลยนะครับ ไม่มีหลวมไม่มีตกครับ หนักแน่นสไตล์เชฟนะครับ มาทดสอบกันนะฮะ กระจกไฟฟ้าครับ นี่ครับ นี่ ขึ้นลงออโต้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ออโต้นะครับผม นี่พับกระจกปุ่มนี้นะครับ นี่ตำแหน่ง ถ้าจะโยกปรับด้านซ้ายก็เลื่อนมาซ้าย ปรับด้านขวาด้านมาขวานะฮะ กระจกมองข้างนะครับ แต่ถ้าโยกลงนะฮะ นี่ ตำอยู่ตำแหน่งตรงกลางแล้วโยกลงครับ ชมครับ นี่ครับ พับหูกระจกครับ อ่า โยกลงอีกทีนึง เหมือนเดิมครับ กลางนะฮะ หุบได้กลางได้ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดครับ สมบูรณ์มากนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ รายละเอียดครบถ้วนครับ สมบูรณ์มากครับ ดูครับ รถสวยๆ งามๆ แจ่มๆ แบบนี้เลยนะครับ ให้ภาพบรรยายเลยนะครับ รายงานชัดๆ นะฮะ แบบซูมๆ ครับ อุดรรถบ้านครับผม รถไม่สวยไม่เอามาขายนะครับ ดูเลยครับ นี่ สดมากๆเลยนะครับ แป้นกงแป้นเกียร์ใสกริบ ดูฮะ บอกคนขับดูให้ชัดๆฮะ ดูฮะ ไม่มีโทรมนะครับ ดูเลยครับ ประตูแน่นๆครับ ทุกบานครับ ดูฮะ พลาดแล้วจะเสียใจเลยนะครับ สภาพแบบนี้ครับ บอกเลยครับ งดงามสุดๆครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ มาชมฝั่งหน้าซ้ายกันเลยนะครับ ประตงประตูแน่นๆครับผม เสียงปิดนี่ปึ๊บปึ๊บเลยนะครับ แผงประตูสวยสดเลยนะครับ นี่มาดูคู่ไม้คู่มือกันครับ กระเป๋าเล่มดำยังอยู่เลยนะครับ นี่ เอกสารคู่ไม้คู่มือ นี่ book service อยู่ด้วยครับนี่ครับ คู่มือรับประกันสมุดคู่มือครับนี่ครับ นี่มานี่ดูได้เลยนะฮะนี่มีประวัติเข้าศูนย์ด้วยนะครับ นี่ครับ เยี่ยมเลยนะครับผม ครบถ้วนครับ ครบถ้วนเลยเอกสงเอกสารนะครับ ภายในสวยจริงครับชมฮะ สดมากๆเลยนะครับนี่มีปุ่มตรงนี้ฮะมีตำหนินิดหน่อยครับปุ่มปิดเปิดเครื่องเสียงครับ ตามสภาพการใช้งานนะครับ ถือว่าดูดีมากแล้วนะครับรถ ในสเปคแบบนี้ครับอายุขนาดนี้ครับ เดิมๆใสๆครับ เบาะสวยมากเลยครับภายในสวยจัดครับผม นางฟ้าเลยนะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับ ประตงประตูทุกบานไม่เคยแกะนะครับ คันนี้นี่บอกเลยครับหายากครับหนึ่งในร้อยครับ ท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สวยสดสมบูรณ์แบบนี้ครับผม ว้าวๆครับสุดยอดครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันบ้างนะครับนี่ครับไฟธงไฟท้ายนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ใสปิ๊งๆเลยครับชมครับนี่ครับ ให้ชมกันแบบชัดๆครับเส้นสายคิ้วเคิ้วงดงามจริงเลยครับคันนี้ครับ นี่ฮะ สภาพแบบนี้ครับ หาไม่ได้ง่ายแน่นอนนะครับ สวยงามมากครับมุมมองด้านท้ายสวยงามมากครับดูฮะ มีเอกลักษณ์โดดเด่นมากเลยนะครับ Chevrolet Cruze นะครับ เปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับนี่มีสวิตช์ตรงนี้ครับผม นี่ครับ เปิดเลยครับ ฝาทงฝาท้ายเด้งดีนะครับปกติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม นี่ครับ สวยงามเดิมๆจริงๆครับคันนี้ครับทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะดูเลยครับผม ไม่มีชนแน่นอนครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มีชนยินดีรับคืนเลยนะครับนี่ครับ body สวยๆบางๆครับผม นี่ฮะกระโปรงกระโปรงเดิมหมดเลยนะครับฝาท้ายครับผม นี่ห้องท้ายนี่ฮะ มีที่แขวนของด้วยนะครับสวยงามสะอาดมากครับ นี่ครับ โอ้โหน่าใช้งานมากครับสะอาดสะอ้านมากครับ สภาพดีมากฮะนี่ยางนี่ยางอะไรไม่เคยแตะดินเลยนะครับ นี่ครับช็อคเชิกยังอยู่ครบเลยนะครับนี่ สวยครับผมรับรองครับ รถงามๆแบบนี้ครับเดิมๆครับผมใช้น้ำมันล้วนๆครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ วิ่งน้อยครับแค่ เก้าหมื่น โลครับสภาพแบบนี้ครับสุดยอดครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ภาษีไม่ขาดนะครับปีหกหกแล้วนะครับปีหน้าเลยครับผม มาชมหน้าตาความหล่อกันเลยนะครับนี่ครับ หน้าตาหล่อๆเท่ๆเลยนะครับ ดูเลยครับผมไฟหน้าไฟตาครับ ใสแบ๊วเลยครับผม นี่สวยๆครับ จังหน้านี่ฮะโลโก้สวยๆเลยนะครับ เส้นสายนี่อยู่ครบเลยนะครับผม อืมรถไม่มีชนครับมันจะมีเสน่ห์แบบนี้แหละครับ นี่ครับงดงามมากๆเลยนะครับผม นี่ห้องเครื่องครับผม สวยจัดเลยครับผมเดิมๆทุกจุดครับผมเพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดนะครับเดี๋ยวให้ชมเลยนะครับนี่ครับ สติกกลมสติกเกอร์มอกครับผม นี่ครบถ้วนเลยนะครับผม เดิมๆครับไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับมีชนยินดีรับคืนครับ นี่ครับ ชมได้เลยนะครับ ชมหัวโช้คนี่ใสๆครับ ห้องเครื่องเดิมครับผมไม่เคยทำสีห้องเครื่องนะครับ นี่ครับ ดูเลยนะฮะนี่ น็อตนี่ไม่ขยับเลยนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับตรงนี้ครับ ชมได้เลยครับ ว้าวๆเลยนะครับสวยงามมากนะครับ นี่ครับให้ชมกันแบบชัดๆซูมๆเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆบางๆครับไม่เคยเคาะแดงสิ้นครับ รถชนเราไม่เอามาขายนะครับนี่ ยอดเยี่ยมมากๆครับชมได้เลยครับผมสวยกริบครับ มาดูเครื่องยนต์กันครับผมฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผมเครื่องยนต์นะครับ Ecotec หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ครับฟังเสียงเครื่องเลยครับ เครื่องยนต์เดินเบาเงียบนิ่งสนิทดีมากๆนะครับเสียงเพราะมากครับผมนุ่มนวลครับ ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากใดทั้งสิ้นครับไม่มีสั่นเลยครับผม นี่ครับ เครื่องฟิตๆเลยครับมันวิ่งน้อยครับเครื่องฟิตอย่างแน่นอนนะครับใช้ไปเลยครับยาวๆครับผม เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ perfect ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมครับเอาไปใช้งานได้เลยครับรถพร้อมใช้ทันทีครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับ ระบบกงระบบเกียร์ครับ ไม่มีปัญหาทั้งสิ้นนะครับ เรามีคลิปทดลองขับด้วยนะครับอย่าเพิ่งไปไหนฮะดูกันให้จบคลิปนะครับ ไปทดลองการขับขี่กันด้วยนะครับ รถคันนี้ขับดีจริงๆครับบอกเลยครับขับมันขับสนุกครับแน่นกระชับทุกสัดส่วนครับ ในราคาแค่แสนกว่านี่ครับ หาไม่ได้ง่ายครับในรถทรงแบบนี้ครับรับรองครับ สวยจัดเลยครับนางฟ้าคันนี้ครับ ท่านใดสนใจครับติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมคลิปทดลองขับกันต่อเนื่องเลยครับเชิญครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับน่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่คลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม เอาละฮะเดี๋ยวไปทดลองขับกันเลยนะครับกุญแจรีโมทครับนี่ครับ นี่รีโมทแบบพับนะครับมีมาครบถ้วนเลยนะครับสองชุดครับผม มีชุดสำรองมาด้วยนะครับกดเปิดตรงนี้ครับ กดครั้งแรกนี่จะเปิดประตูคนขับนะฮะ กดเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งจะเปิดทุกบานนะครับนี่เป็นระบบความปลอดภัยที่ให้มาด้วยนะครับกับตัวรถเลยครับผม เปิดประตูแล้วนะครับ เสียบกุญแจครับ เปิดไฟ on ครับ ไฟ checking ขึ้นครบถ้วนเลยนะครับผม สตาร์ทง่ายครับชึ่งเดียวติดเลยครับ นี่เข็มจะมีการ reset ตัวนี่ครับเวลาสตาร์ทครับอย่างเท่เลยนะครับผม นี่ครับ ไมล์เก้าหมื่นหนึ่งครับ รถสภาพสวยๆไมล์น้อยๆเลยนะครับผม ผมปิดประตูนิดนึงครับ นี่ครับ มาเปิดแอร์นะครับปุ่มแอร์อยู่นี่ครับ แอร์เย็นเฉียบเลยนะครับเย็นฉ่ำทั้งคันครับผม นี่ นี่ครับจะมีจอบอกนะฮะเวลาปรับแอร์นะครับเวลาผมเปลี่ยน นี่ครับดูเลยนะครับนี่ จอทำงานสมบูรณ์แล้วนะครับ ลมแอร์ speed นี่ เป่าฟิวเลยนะครับนี่ผมลดลงมาหน่อยเบอร์สองนะครับ นี่ครับ ปุ่มนี้ครับปุ่มอากาศหมุนวนภายในครับปุ่มนี้ครับดูเลยนะครับกด นี่ครับนี่ อากาศหมุนวนภายในครับ แอร์ได้เย็นนะครับผม ทำงานหมดเลยนะครับหน้าจอ command ครับจอมอนิเตอร์ครับผม เครื่องเสียงเปิดตรงนี้ครับ เพลงเพราะมากนะครับในเครื่องเสียงให้มาดีจริงๆครับลำโพงลำโพงครับตัวนี้รับรองครับ ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปเปลี่ยนให้เสียเงินเสียทองฮะฟังดีเลยนะครับ ผมเบาเสียงก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับผม เข้าเกียร์นะฮะนี่เกียร์ตัวนี้เกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับ เราสามารถโยกเล่น manual ได้นะครับบวกลบได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยครับ ตอนนี้อยู่เกียร์ P ครับ ถอยหลังครับผม เกียร์จับนุ่มนวลมากนะครับนะครับ ถอยหลังครับ ออกตัวได้ทันทีนะครับ ไม่มีการรอเกียร์นะครับผม นี่ฮะ เกียร์ถอยหลัง เข้าได้เลยครับ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระโดดกระชากใดทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปครับ เกียร์ D ครับ เกียร์ขับครับผม นี่ ไปเลยครับ ออกตัว ไปทดสอบกันครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดกันครับผม ดูเลยนะฮะ ช่วงลงช่วงล่างนะครับ ผมเบาเสียงวิทยุแล้วฮะ อ่ะ ผมเลี้ยวซ้ายสุดก่อนครับ นี่ครับ เซ็นทรัลล็อกทำงานเลยนะครับ เวลาเราออกตัวรถนะครับ ล็อกเองเลยนะครับ เงียบสนิทเลยนะครับ ซ้ายสุดครับผม ไม่มีเสียงเพลาแดงสิ้นครับ ไม่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กแดงสิ้นนะครับผม ต่อไปขวาสุดครับ แน่นมากครับ แน่นแบบ เงียบกิ๊บแน่น ความรู้สึกถึงความกระชับ นะครับ แน่นฟิตสุดๆครับผม เรียบร้อยรับรองได้เลยนะครับ คันนี้ครับ ช่วงล่างดีมากๆครับ สุดยอดครับ ไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทดลองถนนใหญ่กันต่อเนื่องเลยนะครับ ไปเลยครับ เอาละครับ ออกมาถนนใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับ มาดูครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ นี่ผมจะเพิ่มเสียงนะฮะ นี่ครับ เพลงเพราะมากเลยนะครับ ลำโพงให้มาดีมากครับ ควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ นี่เพิ่มลดเสียงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปิดเสียงก็ได้นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ปุ่มมิวครับ ใช้งานได้สมบูรณ์มากครับผม หน้ากากแผงคอนโซลนี่สวยสดจริงๆเลยนะครับ ดูเลยครับคันนี้ครับ หัวเกียร์แป้นเกียร์สวยมากๆฮะ คันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับผม นี่ฮะ สามารถ เล่นเกียร์เข้าเกียร์เองได้ครับ นี่มีเครื่องหมายบวกลบตรงนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อเวลาเราอยากเข้าเกียร์เองนะครับ จะโยกนะฮะ นี่ตอนนี้ที่เกียร์เกียร์ N พอเข้ามาอยู่ที่เกียร์ D ปุ๊บเนี่ย สามารถโยกเกียร์ไปทางซ้ายครับผม นี่ครับ อ่า พอมาตรงนี้เนี่ย เห็นไหมฮะ ตัวเลขจะขึ้นเลยครับ สามารถ control ได้ฮะ เข้าเกียร์ด้วยตัวเองได้ บวกลบได้นะครับ นี่ครับ โยกขึ้นโยกลงได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ เราเริ่มต้นกันที่เกียร์ D ก่อนนะครับผม ขับขี่แบบอัตโนมัติก่อนนะครับ เอาละฮะ ไปเลยนะครับ ออกตัวเกียร์หนึ่ง โอ้โหพุ่งดีครับสอง สาม สี่ ห้า เยี่ยมมากครับนุ่มนวลสุดๆแล้วแน่นกระชับ หก เข้าครบนุ่มนวลหมดนะฮะรันดีมากๆครับ อัตโนมัติหก speed ครับหกเกียร์ครับผม นี่ฮะอัตราเร่งดีมากๆครับ นี่ผมไม่ได้กดอะไรหนักมากเลยนะครับ ออกตัวแบบธรรมดาธรรมดาเลยครับผม กระฉับกระเฉงมากครับ นุ่มแน่นเลยนะครับผม เกียร์เกอร์รันดีหมดครับเปลี่ยนนุ่มนวลไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ เครื่องเย็นเครื่องร้อนนี่เกียร์ออกตัวได้ตลอดเลยนะครับไม่มีการรอเกียร์นะครับ นี่ครับ ขับขี่คุณรู้สึกถึงความมั่นคงปลอดภัยสุดๆนะครับขอบอกครับ คุณภาพแน่นมากครับตัวนี้สมรรถนะสูงเลยครับ สามารถขับได้แบบมันๆได้เลยครับ นะครับ ดูฮะ ในการลงทุนแค่แสนกว่าบาทได้รถคุณภาพแน่นๆแบบนี้ฮะสภาพสดๆแบบนี้ เกินคุ้มแน่นอนครับขับดีมากครับ ขับไม่ดีเอามาคืนครับรับรองครับ กล้าท้าเลยครับรถคันนี้ เยี่ยมยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะกดคลิกดาวนะครับผมมาดูเลยนะฮะ กดคันเร่งจมครับนี่ครับ เกียร์เชนลงมาครับนี่หลังติดเบาะเลยนะครับ มาแซงแล้วถอนคันเร่งขึ้นเกียร์ก็จะเปลี่ยนขึ้นไปครับ เมื่อกี้นี่ลงมาอยู่ประมาณเกียร์สามฮะ แล้วก็ลันขึ้นไปสี่ห้าหกฮะเวลาแซงแล้วนะฮะ ปูดเลยนะครับเมื่อกี้ครับคลิกดาวใช้งานได้ นะได้อารมณ์เต็มๆเลยนะครับผม เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นี่ถือว่าสมตัวเลยนะครับผม ให้มาเผื่อๆเหลือๆด้วยนะครับกับรถไซส์นี้ครับ ขับดีจริงๆครับ feeling ดีมากครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูฮะเล่นเกียร์ manual ฮะผมจะโยกเกียร์ไปทางซ้ายนะครับ ดูนะครับ นี่อยู่ที่เกียร์หกครับตอนนี้ครับ เห็นไหมฮะเกียร์สูงสุดเลยครับ เราสามารถโยกลงครับ เวลาเร่งแซงห้าหรือสี่ครับนี่ครับ ปูดเลยครับ แล้วโยกเกียร์ขึ้นไปห้าครับนี่ครับ โยกขึ้นอีกครับหก เกียร์ manual ใช้งานได้ครบถ้วนปกติครับเบรกมั่นใจมากฮะนี่ เบรกมั่นใจมากครับเอเบรก เอ บี เอส ครับ ระบบความปลอดภัยให้มาครบนะครับ ถุงลมแอร์แบ็กครับผม ขับแล้วจะประทับใจมากครับ รถคันนี้โดดเด่นมากครับ การขับขี่สมรรถนะนะฮะ ความสวย ความสด เลขไมล์น้อยๆ สวยๆ เข้าเกียร์ด้วยตัวเองได้หมด ระบบเกียร์สมบูรณ์ครับ อันนี้การันตีให้เลยนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์หมด ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมครับ ขอบอกครับ รับรองเลยครับ รถพร้อมใช้ทันทีครับผม perfect ทุกอย่างนะครับคันนี้ ขับดียอดเยี่ยมมากครับ ได้ความสดด้วยนะครับ นี่ครับ รถสดๆแบบนี้ครับ ไม่มีโทรมแม้แต่น้อยเลยนะฮะ ถือว่ารถในอายุขนาดนี้ปีนี้ สวยฮะ เทียบกับคันอื่นฮะ ส่งประกวดได้เลยครับผม วิ่งมา เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลครับ เอาละฮะ ท่านใดสนใจครับ ไม่ต้องลังเลครับ ยกโทรศัพท์มาพูดมาคุยกันได้ครับ ถ้าไม่สะดวกมารับรถที่อุดร เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ มาพูดมาคุยกันครับผม เรามีบริการให้ท่าน ผมเพื่อที่ให้ทุกท่านได้สะดวกนะฮะ รับรองครับ รายงานตรงชัดเจนทุกประเด็นครับผม มีบริการส่งทั่วไทยด้วยครับ โอเคครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นห้าพัน ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม